จับมือกันไว้ไม่มีอะไรขวางใจให้เราต้องพลากจากกัน นับวันเนิ่นนานมีแต่ความสัมพันธ์มีไมตรีฉันเพื่อน
ในนามของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กระผมขอใคร่เชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านได้มาร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ขอเชิญพี่น้องศิษย์เก่าได้มาร่วมรำลึกถึงความหลังอันน่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวดำเหลืองทุกคนอย่างพร้อมเพรียงกันและพบปะครูบาอาจารย์และศิษย์เก่าทั้งปวงในวันนี้พร้อมกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พบปะน้องพี่ สังสรรค์ร่วมรุ่น ร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย
อย่าลืม หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
สอบถามรายละเอียดและสำรองโต๊ะได้ที่ กองพัฒนานักศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สี่ สาม หนึ่ง